ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หลักสูตรเทคโนโลยีการฟื้นฟูป่านะคะ หลักสูตรนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างศูนย์ธรรมชาติวิทยาดอยสุเทพเฉลิมพระเกียรติ กับหน่วยวิจัยการฟื้นฟูป่าคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ปีนี้เนี่ยเรามีการจัดการเรียนการสอนแบบพิเศษค่ะ เป็นแบบออนไลน์ เป้าหมายสำคัญของหลักสูตรนี้ค่ะ คือเราต้องการให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถในการวางแผนการฟื้นฟูป่าให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ อย่างเช่น ระบบนิเวศป่าไม้ของประเทศไทย วิธีการประเมินความเสื่อมโทรมของพื้นที่ รูปแบบเทคนิคการฟื้นฟูป่าที่หลากหลาย รวมไปจนถึงการออกแบบแล้วก็การจัดตั้งเรือนเพาะชำด้วยค่ะ หลักสูตรนี้เนี่ยค่ะสอนโดยคณาจารย์จากภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ รวมจนถึงทีมผู้จัดทำจากสองหน่วยงานก็คือศูนย์ธรรมชาติวิทยาดอยสุเทพเฉลิมพระเกียรติ และหน่วยวิจัยการฟื้นฟูป่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจค่ะ สมัครได้ตามลิงก์นี้นะคะ แล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ